มหาเศรษฐีแล้วก็กระเป๋านะคะเสร็จแล้วหนึ่งจะแจกแนวทางฮานอยแล้วนะคะฮานอยแล้วเอาไปนอยก่อนดีกว่าไปนอยก่อนดีกว่าเนาะไปนอยก่อนดีกว่านะคะ ป้า ขยับตัวออกไปหน่อย เอาทูบมาให้หน่อย ให้ลูกค้าดูทูบ มาหนึ่งจะไปที่แนวทางเลขทูบเลขทูบคือแบบ ลูกค้าเอ๋ย เลขทูบ เลขทูบลูกค้าใครแคปค่ะเลขทูบฮานอยและลาววันนี้นะคะเลขทูบฮานอยและลาววันนี้ใครแคปหน้าจอแล้วกด8ขึ้นมาค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกด8ขึ้นมาค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกด8ขึ้นมาเลยใครแคปหน้าจอแล้วกด8ขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวหนึ่งเจาะให้นะคะหนึ่งให้ดูเลขทูบก่อนนะหนึ่งให้ดูเลขทูบก่อนเดี๋ยวหนึ่งเจาะให้อีกทีหนึ่งนะคะใครเห็นแล้วกด8ขึ้นมาค่ะใครเห็นหน้าจอแล้วกด8ขึ้นมาเลยใครเห็นหน้าจอแล้วกด8ขึ้นมาเลยค่ะใครเห็นหน้าจอแล้วกด8ขึ้นมาใครที่จิ้มลิงก์ไม่ได้ลูกค้า add ID นะคะแอดนำ188มีแอดนำหน้านะคะหรือกดดูที่ปักหมุดตรงคำว่าดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะใครเห็นแล้วกด8มาค่ะใครเห็นแล้วกด8มาค่ะลูกค้าขารัฐบาลฮานอยฮานอยบวกลาวนะคะวันนี้ฟัน8มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ฮานอยบวกลาววันนี้ฟัน8มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ฮานอยบวกลาววันนี้ฟัน8มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใครเห็นแล้วกด8มาเดี๋ยวหนึ่งเจาะให้ เดี๋ยวหนึ่งเจาะให้ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ลูกค้าเห็นกันไหมอุ้ย แป๊บหนึ่งเด้อ กำลังจะหาที่ที่แบบว่าให้ลูกค้าได้เห็น อ่ะ แคปหน้าจอนะคะลูกค้าค่ะนอยบวกลาวแคปหน้าจอค่ะ ใครเห็นแล้วกดเลข8ขึ้นมาให้หนูหน่อยนะคะขอให้รวยฮานอยและลาวนะคะขอให้รวยฮานอยและลาวนอยไลฟ์ที่แล้วนอยแตกทุกนอย ไลฟ์ที่แล้วนอยแตกทุกนอยเลยนะเลขทูบอะ เลขทูบนอยแตกทุกนอยเลย ดูว่าง ว่างเดินเรื่องเนี้ยว่าง เรียกมันมานี่มั่งดิ คิดถึงมันมากเลย ให้กูจับมั่งเหอะลูกกู ไม่เคยได้จับต้องขอเขาอะ ใครเห็นแล้วกด8มาใครกดเลข8ใครเห็นแล้วใครเห็นแล้วแล้วกดเลข8นะขอให้รวยฮานอยและลาววันนี้ค่ะขอให้รวยฮานอยและลาววันนี้นะคะขอให้รวยฮานอยและลาววันนี้ค่ะ ขอให้รวยฮานอยและลาววันนี้เลยนะคะใครกดเลข8มา ใครกดเลข8มาขอให้รวยฮานอยและลาววันนี้ หนึ่งไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่รับนะจ๊ะ ยิ้ม ไอ้อ้วงเอ้ย เห็นแล้วเนาะ เมื่อย ขอพักแขนก่อนเมื่อย